ช่วงปลายปี หกห้า นี้นะครับทุกคนเส้นสุขสวัสดิ์เนี่ยถือได้ว่าฮอตมากเลยนะครับเพราะว่ามีคอนโดทยอยเปิดตัวกันเรียกได้ว่าผุดกันขึ้นมาเป็นดอกเห็ดเลยเอาแค่โครงการที่ CondoNewb ได้รับเชิญไปงานเปิดตัวเนี่ยก็มีสามโครงการแล้วนะครับก็คือตัวซิมสุขสวัสดิ์เนาะแล้วก็จะมี New River Race ของ Noble ด้วยนะครับแล้วก็มีตัว Flexi สุขสวัสดิ์ที่เรานั่งกันอยู่โครงการนี้ด้วยนะครับนี่ยังไม่รวมตัวที่ดินที่ Developer ได้เข้ามามีการจับจองแล้วก็เตรียมพัฒนาอีก สองสาม ผืนซึ่งไม่สามารถพูดได้นะครับทุกคนเดี๋ยวโดนฟ้องเดี๋ยววันนี้นะครับจะมาเล่าให้ฟังกันครับทุกคนว่าทำไมทำเลสุขสวัสดิ์ในช่วงปลายปี หกห้า นี้มันถึงบูมนักนะครับและก็การมาถึงของรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้เนี่ยมันมีสถานีไหนบ้างและก็เส้นทางเป็นอย่างไรบ้างครับอันดับแรกครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูตัวข้อมูลของรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้กันก่อนเลยนะครับสายนี้เนี่ยมันเป็นสายที่จะเชื่อมต่อนะครับออกมาจากตัว เอ็ม อาร์ ที เตาปูนเนาะก็จะเป็นสายสีม่วงที่วิ่งเชื่อมต่อนะครับตั้งแต่ตัวบริเวณบางบัวทองนะครับนนทบุรีผ่านกรุงเทพนะครับแล้วก็ลงมาถึงบริเวณสมุทรปราการตรงนี้เลยด้วยครับซึ่งชื่ออย่างเป็นทางการณตอนนี้ครับทุกคนเขาจะเรียกว่ารถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับเส้นทางเตาปูนราษฎร์บูรณะครับมีระยะทางนะครับทุกคนรวมทั้งสิ้น ยี่สิบสามจุดหก กิโลเมตรครับซึ่งจะอยู่ใต้ดินนะครับ สิบสาม กิโลเมตรจำนวน สิบ สถานีครับและก็อยู่บนดินนะครับเป็นระยะทาง สิบ กิโลเมตรมีสถานีทั้งหมด เจ็ด สถานีครับโดยเส้นทางครับทุกคนก็จะเริ่มจากตัว Interchange เอ็ม อาร์ ที เตาปูนนะครับตัวรางเนี่ยจะมุดลงใต้ดินครับเพื่อลอดใต้กรมสรรพาวุธทหารบกนะครับเลี้ยวขวาครับเข้าสู่ถนนทหารนะครับผ่านแยกเกียรติกายเข้าสู่ถนนสามเสนครับผ่านรัฐสภาแห่งใหม่นะครับโรงเรียนราชินีบนกรมชลประทานนะครับโรงพยาบาลวชิรพยาบาลครับหอสมุดแห่งชาติคลองบางลำพูจากนั้นก็เลี้ยวซ้ายนะครับเข้าสู่ถนนพระสุเมรุครับผ่านวัดบวรนิเวศวิหารถนนราชดำเนินกลางครับเข้าสู่ถนนมหาชัยผ่านวัดราชนัดดารามวรวิหารครับสวนรมณีนาถเข้าสู่ถนนจักรเพชรครับ interchange กับ เอ็ม อาร์ ที สามยอดนะครับลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณสะพานพระปกเกล้านะครับเข้าสู่ถนนประชาธิปกครับผ่านสี่แยกบ้านแขกลอดใต้วงเวียนใหญ่นะครับเข้าสู่ถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ interchange กับ บี ที เอส วงเวียนใหญ่ครับผ่านโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าครับลอดใต้แยกมไหสวรรค์นะครับจากนั้นตัวรางรถไฟฟ้านะครับจะยกระดับมาอยู่บนดินครับและวิ่งไปตามถนนสุขสวัสดิ์นะครับผ่านแยกดาวคะนองผ่านแยกบางปะแก้วนะครับแยกประชาอุทิศยกขึ้นข้ามทางด่วนเฉลิมมหานครนะครับเข้าเขตจังหวัดสมุทรปราการตรงมาที่สามแยกพระประแดงนะครับและไปสิ้นสุดที่ครุในครับโดยในเส้นทางนี้ครับทุกคนจะมีอาคารจอดแล้วจรนะครับจำนวนสามอาคารด้วยกันหนึ่งอาคารนะครับจะอยู่ที่บริเวณ เอ็ม อาร์ ที บางปะแก้วนะและอีกสองอาคารครับจะอยู่ที่บริเวณ เอ็ม อาร์ ที ราชบูรณะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของปัจจัยนะครับที่ทำให้ทำเลสุขสวัสดิ์ตรงนี้เนี่ยมันมีความ popular ขึ้นมาดีกว่า อันนี้เป็นพูดในฐานะคนที่อยู่ในย่านนี้นะครับแล้วก็คลุกคลีในย่านนี้เนี่ยมาตั้งแต่เด็กเลย คือทำเลตรงนี้นะครับมันมีความอัดอั้นอยู่ มันมีความอัดอั้นมานานและจนกระทั่งรถไฟฟ้าเนี่ยมีการเซ็นสัญญาก่อสร้างนั่นแหละมันถึงได้เริ่มทำการบูมขึ้นมานะทำเลนี้ครับทุกคนอย่างแรกเลยคือเรามีสะพานที่เชื่อมต่อเข้าไปยังเขต ซี บี ดี ของกรุงเทพได้เยอะมากครับทุกคน เริ่มตั้งแต่ตัวสะพานตากสินนะครับสะพานพระรามสามสะพานกรุงเทพครับทุกคน ตัวสะพานพระรามเก้าที่เป็นทางด่วนรวมถึงสะพานพระรามเก้าอันใหม่ที่กำลังก่อสร้างด้วยนะ และก็ยังมีตัวสะพานภูมิพลหนึ่งด้วยครับซึ่งแต่ละช่วงครับทุกคนก็จะเข้าไปในเมืองในทำเลที่แตกต่างกันนะครับ ถ้าเป็นสะพานตากสินเนี่ยก็แน่นอนนะครับว่าจะต้องตรงเข้าไปในสาทรเนาะ และก็เชื่อมต่อมาในโซนราชพฤกษ์ได้นะครับ สะพานพระรามสามแล้วก็สะพานกรุงเทพเนี่ยก็สามารถไปยังถนนรัชดานะครับวิ่งยาวเข้าพระรามสี่คลองเตยและก็อโศกนะครับหรือจะใช้ถนนเจริญกรุงกับเจริญราษฎร์นะครับเพื่อเข้าสาทรก็ได้เช่นเดียวกันครับสะพานพระรามเก้าครับทุกคนก็เป็นทางด่วนเนาะที่สามารถวิ่งไปได้ทุกทิศเลยครับเข้าออกเมืองได้สะดวกเลยส่วนสะพานภูมิพลหนึ่งนะครับก็ข้ามไปลงฝั่งพระรามสามไปนางลิ้นจี่นะครับแล้วก็ไปเส้นนราธิวาสนครินทร์ได้ครับรวมถึงยังสามารถเชื่อมไปถนนปู่เจ้านะครับแล้วก็ทางด่วนวงแหวนอุตสาหกรรมแล้วก็กาญจนาภิเษกได้ด้วยครับคือเรื่องการเดินทางในย่านนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครขับรถเนี่ยคือเรียกได้ว่าสะดวกมากเลยแหละแล้วก็มีเส้นทางให้เลือกใช้นะครับได้ค่อนข้างจะหลากหลายเลยแต่สิ่งหนึ่งที่เป็นรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่ายินดีจัง <laughs> ไม่รู้ใช้คำนี้ได้ไหมนะน่ายินดีจังที่มีมันอยู่ตรงนี้นะครับคือตัวถนนราชบูรณะครับทุกคนถนนเส้นนี้เนี่ยทุกคนราชบูรณะเนี่ยเป็นถนนที่เชื่อมต่อออกมาจากถนนเจริญนครนะเขาจะวิ่งเลียบแม่น้ำเจ้าพระยามาตีคู่กับตัวถนนสุขสวัสดิ์เลยครับทุกคนซึ่งคุณเชื่อไหมว่าเบนเกิดมาเนี่ยร่วมสามสิบปีใช้งานถนนเส้นนี้มาตั้งแต่จำความได้เลยเนี่ยมันไม่เคยรถติดเลยครับคือเส้นนี้เนี่ยจะเป็นเส้นที่ส่วนตัวเบนและก็คนแถวนี้นะครับใช้เลี่ยงความวุ่นวายจากสุขสวัสดิ์นะก็จะเลี้ยวเข้าราชบูรณะกันครับทุกคนความหนาแน่นเนี่ยของที่อยู่อาศัยก็จะค่อนข้างต่ำด้วยนะครับเพราะว่าฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาจะติดแม่น้ำเนาะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็เต็มไปด้วยซอยลัดที่สามารถที่จะมาออกยังสุขสวัสดิ์ได้ด้วยทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็สิ่งที่เบนคิดว่าดีไปยิ่งกว่าความที่มันรถไม่ติดเนี่ยคือจุดไหนที่เส้นสุขสวัสดิ์สามารถข้ามไปฝั่ง ซี บี ดี ได้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวสะพานกรุงเทพสะพานพระรามสามทางด่วนสะพานภูมิพลหนึ่งเนี่ยเส้นราชบูรณะก็สามารถเชื่อมได้ทุกเส้นทางเลยด้วยคือเป็นเส้นเลี่ยงรถติดเป็นเส้นรองแต่ก็ยังสามารถที่จะขับรถเชื่อมไปยังกรุงเทพชั้นในได้สะดวกเท่ากับเส้นหลักเลยด้วย ทีนี้สุดท้ายทุกคนทำเลนี้เหมาะกับใครอันนี้เป็นตอบโดยส่วนตัวเลยนะคือทำเลนี้เนี่ยณปัจจุบันนี้นะครับทุกคนปีหกห้านี้ราคาของ คอนโดที่ถ้าเกิดว่านับเป็นต่อตารางเมตรเนี่ยทำเลนี้นะครับจะอยู่ที่ราคาราวๆสัก หกหมื่น เจ็ดหมื่น ไม่เกิน แปดหมื่นห้าพัน บาทต่อตารางเมตรนั่นแหละ ซึ่งราคานี้เนี่ยมันคือ affordable condo เนาะมันทำให้เราเห็นคอนโดที่ราคาเริ่มต้นไม่ถึง หนึ่งจุดห้า ล้านอย่าง Flexi เนี่ยได้เหมือนกัน ยังมีให้เห็นอยู่ ซึ่งหลายคนพอมองเผินๆแล้วเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเอ้ยถ้างั้นทำเลนี้เนี่ยมันก็น่าจะเหมาะกับคนที่เป็น first jobber คนที่เพิ่งจะเริ่มทำงานไหม เพราะว่าคอนโดเนี่ยมันราคาไม่ได้แรงมากแล้วก็จับต้องได้ง่ายเนาะ และก็อย่างที่เพิ่งได้บอกไปเนาะว่าเรามีถนนมีสะพานมีหลากหลายเส้นทางเลย ที่สามารถเดินทางเข้าเมืองไปแหล่งงานไป ซี บี ดี ได้อย่างสะดวกเลย แต่มันสะดวกกับคนที่มีรถยนต์เท่านั้นทุกคน ถ้าเกิดคุณมีรถยนต์เนี่ยตรงนี้สะดวกมากขึ้นทางด่วนไปได้บางนาแจ้งวัฒนะขึ้นสะพานอ่าภูมิพลหนึ่งไปอโศกได้ไปสาทรได้คือไปได้หมดเลยสีลมสีลมต่างๆ แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีรถเนี่ยทำยังไง จริงอยู่ครับทุกคนที่ตรงนี้เนี่ยรถไฟฟ้ามันกำลังจะมาถึงเนาะสีม่วงใต้ที่เราพูดถึงกันในวันนี้นั่นแหละ แต่คุณอย่าลืมว่ารถไฟฟ้าสีม่วงใต้เส้นทางเนี่ยมันวิ่งไปทางไหนบ้าง สมมุติเลยถ้าคุณทำงานชิดลมและคุณพักที่บริเวณ แถวๆเนี้ยสุขสวัสดิ์อันดับแรกเลยคือคุณนั่งรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ใช่ไหมไป interchange ที่บริเวณ บี ที เอส วงเวียนใหญ่ จากนั้นเนี่ยคุณก็นั่งผ่านสาทรสีลมเพื่อไป interchange อีกครั้งเพื่อไปชิดลม อันนี้คือสามต่อแล้วนะ ผุดลุกผุดเข้าผุดออกสามครั้งทุกคน ฉะนั้นเบนเลยมองว่าทำเลตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้เหมาะกับ First Jobber ซะทีเดียว เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่า First Jobber ต้องมาซื้อคอนโดในทำเลตรงนี้เนี่ยและบวกค่าเดินทางเหล่านี้เข้าไปเนี่ยเผลอๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เท่าที่ควร เบนก็เลยมองว่ากลุ่มคนที่ค่อนข้างเหมาะกับทำเลนี้คือคุณจะต้องอยู่ในเส้นทางแนวรถไฟฟ้าสายสีม่วงหรือน้ำเงิน ที่สามารถนั่งสักสองต่อและสามารถไปได้เพื่อคุมคอร์สค่าใช้จ่ายเนาะหรือคนที่มีรถทำงานและมีรถแต่ว่าอยากจะอยู่คอนโดที่อยู่ในย่านที่รถยนต์เนี่ยไปได้หลากหลายเส้นทางตรงนี้ถือว่าเหมาะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้พลุกพล่านไม่ได้แออัดแล้วก็มีตัวความอุดมสมบูรณ์เนี่ยค่อนข้างเยอะห้างตลาดตลาดนัดอะไรต่างๆเนี่ยมีให้หลากหลายมากทีเดียวถ้าเกิดถัดออกไปหน่อยก็เซ็นทรัลพระรามสองก็ยิ่งใหญ่อลังการมากเหมือนแบบอารมณ์เหมือนเมกะบางนาเลยขอสรุปคือราคาของเขาเนี่ยเหมาะกับกลุ่มคนที่เพิ่งเริ่มทำงานเนี่ยยังมีแต่ว่าอย่าลืมคำนวณค่าเดินทางและอีกกลุ่มนึงคือคนที่ทำงานมาสักพักแล้วก็มีรถแล้วก็อยากจะผ่อนคอนโดไปด้วยผ่อนรถไปด้วยเนี่ยมันสามารถผ่อนคู่กันได้เพราะว่าราคาคอนโดมันไม่สูงเนาะแล้วก็ขับรถไปทำงานได้ค่อนข้างสะดวกก็เหมาะกับคนประมาณสองกลุ่มนี้แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันมีมหาลัยด้วยนะก็คือม.พระจอมเกล้าธนบุรีหรือว่าบางมดก็คืออยู่ตรงนี้เช่นเดียวกันใครที่เป็นนักศึกษานะครับอยากจะหาซื้อคอนโดเอาไว้หรือว่าใครที่อยากจะลงทุนปล่อยเช่านักศึกษานะครับทำเลนี้ก็ยังสามารถทำได้เช่นเดียวกันนะก็คือเข้าไปเรียนได้แบบระยะทางไม่ไกลอ่ะแล้วก็เดินทางสะดวกด้วยนะครับโดยคนก็จะประมาณนี้สำหรับในเรื่องของ เอ็ม อาร์ ที สายสีม่วงใต้สายน้องใหม่ที่เพิ่งมาถึงเลยรวมถึง ความ popular ของทำเลราษฎร์บูรณะสุขสวัสดิ์ตรงนี้นะครับว่าทำไมคอนโดเนี่ยถึงได้ไล่เปิดตัวกันถี่มากนะครับในช่วงปลายปีนี้ก็จะมีประมาณนี้ซึ่งกำหนดการการก่อสร้างของเขานะครับเดี๋ยวเป็นขึ้นตารางให้ดูว่าจะก่อสร้างเสร็จเมื่อไหร่เริ่มก่อสร้างเมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับก็ติดตามกันได้แล้วก็ใครที่เล็งคอนโดในทำเลนี้เอาไว้นะครับตอนนี้ที่เผยออกมาก็มีสามที่เนาะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งก็คือซิมพระรามสามสุขสวัสดิ์นะครับแล้วก็มี New River Race นะครับแล้วก็ Flex ที่สุขสวัสดิ์โครงการนี้ด้วยครับก็อ่ะวันนี้ต้องขอจบทอล์กของเราไปเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะครับเป็นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่อง CondoNewb ของเราด้วยนะครับคลิปหน้าเราจะมาทอล์กกันเรื่องอะไรเป็นฝากติดตามด้วยวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ